ရိုးရှင်းရှင်းနဲ့ယအနေအလုံးကိုကျူဆူပါတယ်ဒီတစ်ခါမှာလည်းငပိရေချုံနေအိမ်မှာရှိနေတယ်ဒလဆက်မုံင္ကိုရေဖြိုးပြီးမှဆားပြတ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကရိုးရှင်းရှင်းပဲဆားရတာဖြစ်ပါတယ်နစ်စနစ်တိုင်ပဲဆိုင်နဲ့မဆားလို့ဘောနော်အပြင်မှာလည်းမဆားတော့ဘူးအမးကြီးလဲမဆားနိုင်ဘူးဘောနော်အမှန်တကယ်ယဉ်ကျေးတဲ့အစားဆတဲ့ပဲရေနဲ့ဆားပြတ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် ถ้าเจ้านะเจ้าของแชนเนลโกสับสไครบ์กดไลค์ให้ผมอารมณ์กดท้องสนใจไปได้ครับเนี่ยอคือก็หมงงิงบ่เนาะเอ่อไปๆเผาไปมาเย็นน้อยเนี่ยโพสต์ท่าได้ครับซาเลยเทมต่อไปพี่รอคู่กับดิณปี้บ่เนาะโกดายแชทหาได้ณปี้บ่เนาะอ่าอดอลแชทหาได้อ่ะกูบรรโลมิผิดน่ะมั้ยละอะตาเนี่ยบรรโลมิผิดน่ะเลยป่ะเนาะประมาณเสร็จแล้วณปี้อีกตัวก็แยกไข่ณปี้แห ตีประมงกะปเอ๊ีเบกเพรีงกะปบ่เนาะเลลามีวส์ูบุฟใจดาที่ไปแต่ดูเชดเดลระยะเส้นเนาะอเยาว์เอเยาตัดสิทธิ์จะรู้ขันสายยาเรแต่เจนเนะต่างยันตาพิเศเทมาประมงกะปิหูใจเดาเทมาเนาะเจนเนท็กซ์โซมพิปารงกะปิ่เบลมิวส์กะปิเบพิเศษเจนเนาะใจเดาพิปารีตีกะปิเส้เอลาได้มาเส้จะนอ่พัฒมาตะขอดเจนเนะซาพู้เดชแต่ดเล่าที่หางา อาตาเอนยยเทธาเดียพีประสูงกล่องเลยกองรลยเทธาพิาเรีนดาเซนจนทร์เี่ะนัสัตว์เราไปชิมพิเลด้วยตเดดดับโยแรงอภิสิมันเ่าในหมนะดีจะเข้าจะรอโอเดดลบีธาราคาอ๋อาชูโมงนนในโชธาเดเนจันทร์นกกาาชูมงที่มาซาเด้หลูเจเจเจ้าอาชูโมบล็อเทธาจันทร์ขามมันโดยอาพิป่าเดีจะเข้ารอซาโลก้าไม่ปุ่งไม่บอเนาะ อ Finished. สรรอนตอนซาจิอาหอ <Gym. S 1> นะก็ซาบุตเลยว่เข้าลินเน่มาแข่งชิจิตะโลเน่คนนับยู่ในเพียวธาได้มองยินเลในซาบย่าหมักปนปาเร่อสวยจรรโลซาบุตในนี้จะไม่ยินเน่ได้ไหมวะเนาะราชต์ก็รุมมีว่าระมันตีบูจนต่ายได้เทมาจันอ่อดีอ้าวปีใจเดเทมาจันอ่อดเป่าเอ้ยเปลี่ป่าเร ဒါပေစီကျွန်တော old, mm ်အာဘိတ်ဘောနောဘိတ်ငါပြေးကျွန်တော်စားဖို့တယ်တင်းအာ ELD9 ကကရင်မဘောနောကရင်မငါပြေးတယ်နေသစ်သစ်စားဖို့တယ်ဘောနောပြီးတော့ဘမဘောနောဘမပြီကပကိုင်ညာဦးကတို့လို့တယ်ငါပြေးတို့ချက်တဲ့ငါပြေးကိုစားဖို့တာဘောနောတို့ကငါပြေးတော့ဒီငါပြေးပဲဆိုမဲ့ချက်တဲ့လူကဟိုဘမဖြစ်မလားတခြားသောတိုင်းသားဖြစ်မလားအဓိကငါပြေးထွက်တဲ့ data ဆိုတော့ကျွန်တော်အရင်ကြိုက်တာဖြစ်ပါလေဘောနော ต el, ia, uno, ues, Entonces, de, Entonces, ัวมันจะชดใจนดาเดียบยาดเลยเนาะเดียวจ่าเลยงับปีส่นตัวมันใจเจ้าบนนอดได้แม่งบปีใจเดียใจนดาเมาจอนเลยอ่าเปลวแดดพิบาไปเลยบนนาอจอนเทพอันเน้นตัวอันพิ่าอนทั้ปีเทพแบบพีบาร์เล้เนาะอาคูจะนองใกล้ซานินาผสมกล่องเลยจิบาเลยอาคูจะรู้เช็ดได้หาเศษจอน้องอายตาก้าบลูมิพิบิมาเลยสโงปีอ่าลงว่าดีอ่าซีเทมายองเน้ ไอ้ยินวิดีโอกลุลมยูรามหาบบแบาที่เรเลยงรดีตายน้ำเชเดดีตั้บัวตายน้ำเชเดงกับพี่ผโรดจองกบี่อันนันอเนเนยยอเดไดาเป็แมเละกบียืจูโรเปีลุยารมนาอเทมากังบี่ยจอัตาปีทารามาบ่าอธิกงาอตาเดมยายเชเดอันนั้นนบี่ยจูอันน้ี่เาตัวช่ปีธาตตยเดียบนดมีบอนอดี အတူမျိုးထဲမှာကာပုံပါစင်တော့ကျွန်တော်ကမောင်ငင်းတွေထဲတယ်မောင်ငင်းကအစိမ့်စားတာပေါ့နော်အစိမ့်ညမဟုတ်ရေညွန့်နဲ့နဲ့ဖြောပါတော့မင်းမင်းလာရင်တော့နည်းနည်းပြုတ်လိုက်တော့ပေါ့နော်မောင်ငင်းပြုတ်တဲ့နေရာမှာလည်းအရင်ကြက်ရင်နဲ့ဆားလုံးမကောင်းဘူးဒီလိုမျိုးကျွတ်ကျွတ်လေးဝါလိုက်လို့အတန်ထွက်တဲ့မောင်ငင်းမျိုးဆိုအရင်သဘောကျတယ်ဆားလုံးလည်းကောင်းတော့ပေါ့နော်အခုစိတ်ကူရတာဒီဘက်ခေါလင်းကစားတာလည်းမဆိုးပါတော့ပုံမှန်စင်တော့ ကျွန်တော်ဆက်အစာတာကြီးတည်းထဲမှာပါတယ်အစာကြီးတယ်ဆိုရင်မမျိုးအစာကောင်းတယ်အများကြီးစားမသမင်းစားမိန့်တော့မဟုတ်ဘူးကိုယ်စားတဲ့ຢာကိုကိုလှုပ်စားတယ်ကိုယ်ဝယ်စားတယ်ဆိုလဲဒါသမင်းမိန့်တာပဲပေါ့နော်တကူရှိတာကျွန်တော်ကျွန်တော်လိုမျိုးလို့တယ်အများကြီးဖြစ်တယ်အပြည့်လို့ဆိုသမင်းစားတူတူတည်းမှာဝါးပေါ့နော်နည်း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 ပဆက်ထဲမှာထည့်လိုင်းတခါရဲ့မြိုချတဲ့လူဒါမှအိမ်တိုင်းအိမ်တိုင်းမှာအဲ့မြိုလူတိောက်အများတန်းပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့အိမ်မှာတော့ကျွန်တော်သမင်းမဝါးဘူးပေါ့နော် ธรรมนมาว่าได้รู้ธรรมป่าเลยธรมนต้องจ่ายมาว่าบ่เนาะไอ้เดจานาจารุาต้องเดืออาสามจีบุซีเด็ดละลายเต้ายาเด็ดที่ป่าเรบอกเนาะบุมันเสนอธรเมินซ้ำไม่เสนเนาะมินว่าพี่ผู้อาลงอบเย้ชนะจะารีว่าพี่บาจาราทรเมินว่าพูอมีเนี่ยบอกเนาะกูใจเด้อยสาซศาสตรสิขาดใจจูมีดวิพีบอกเนาะวัดอาจารย์ว่ายม่อาสาสตใสบาเทตานยองสนิลบมังกรบอกเนาะชชวอ้ยาเด็ดแค่นี้ โดีลว oh, ียออย่าแสดงว่าเข้าสลาเทมาเปลี่ยนปอเดี๋ยวเราน้เปลี่ยนปอเยจะเจ้าโอก็กงจรงจริงเนี่ยเลยว้ามาแบบสัจารจีมาเปป่าเลยบอลน้องคู่สีเนี่ยที่เมงยิงกูเออเนเน่เดียวเดี๋ยวไปบอเน้องอายุไปกูจะยืนไเนเน่สิงทาได้ซาเน่สิงทาบ่ลน้องอาย่าต่างเลยเนเน่เออฉูอมองเราบอน้องดีแล้วแลมาตุ้ยเดมี่ะปีเจอซาได้สิอายาไปยามบอน้องเดเรนตุ้ยเด้ซาเต้า จีไตัวเยวิดีโอจีไรแดงส่เบชิงกงตอะชิงกงตามมันตีเนาะ้ากูไลซาจีได้ชิมมาแซาอาซาติมาวาได้แต่จองซาปิดาร์ในนีเนาะบาที่มาอาบยี่หลุดเนาะอาบยี่เลโซอายุเลยเจ็ดออมันแช่าได้ตัวจ้งแต่เม่สซาอาจโบนจาบอบาร์สังตปีจูสเนาะบาร์นและละบาร์ใบตัวซาตัวซาาเาลงอาจจะิดสิิร่วเนาะ เราจะรอใน,นในสัตซาแล้วเอาไหมเนาะขนาดนี้จะรอสัเพียงพี่ป่าเนี่ย โอเคซานนี่เนี่ยมีเป็ดตาဖြစ်ပါတယ်ဒါဆောက်ချတော့ဆီမီညာစာစားတဲ့အချိန်က9:00ခွဲပေါ့เนาะညနေ9:00ခွဲညမနိုင်ငံမှာဆိုတော့มีเป็ดตาတော့มาစမ်းဘူးပေါ့เนาะဒါပေမဲ့လဲကျွန်တော်လာโซลามีရှိတာဖြစ်ပါတယ်โซลามีเนเนะအလင်းတော့เนเนะရလာတယ်ပေါ့เนาะအဖြစ်လဲဆိုတော့အစားစားတော့အချိန်ချိန်ကျွန်တော်ကအဓိကပြရအောင်ကျွန်တော်စားပြအောင်ဖြစ်るတဲ့ကြောင့်အာมีเนเนเลมထို့လောတာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့เนาะ อ่ากรอจอแข้งชินดีในในใกล้สามแบบั่าะจะนัดตัวกาดีนิวอ่อนลงในใกล้ดน่เสีแบีทีได้จะเจ้าเจนนี่เควียร์ล่แบบั่นเนาะแข้งช่นดีกากจะนี่เดียวแค่ตั่นอู้่แบบจนนอ่ยานใจเดี่วทมาป่าเลยตูมีอยู่เทเยตั้มี้านอที่อยู่บนนอแข้งเช่นดีเสียตื่นอยู่จะน่รถใส่มาอาจจะรถฉ่มาใส่ท้าได้เช่นใจเนยขาเลยใจ အာနည်းနည်းပါပါအပေါတစီပြန်သားတက်ပြီးမှဟိုလေရေစီလဲပါကိုင်းစားရတယ်ကျွန်တော်သဘောကျတာပါတော့မနော်ဒါဆိုအဲ့ဒါအဲ့ဒါကဘယ်ဟာရတာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ယင်း theme မှာပါတော့နိုင်ငံခြားသားခဲန်ချင်းဒီနပတ်တတဲ့ဟာလိုက်ပြတဲ့ခြံတို့ကလေးရနေစီပြီးမှခဲန်ချင်းဒီဒီတိုင်းတော့လက်ထက်မှာတုတ်မှာကိုင်းစားတာကျွန်တော်တော့ထူဆန်းတယ်ဒါလို့ဆိုစာမစာရေးဘူးပါတော့စာလေးစာထာမှရှိတော့ကြကြအောင်ထူဆန်းတယ်ဒီမဲ့တို့လိုမျိုးစာကြည့်တော့လေ อาเชียนนเชียนเนี่ยได้เปไหมเอริตาบ่าวสัส่ายอยู่ซ้ายอะปภีนิเล่าระบนอสือครูเสเลเอรมในงานชาตาเนี่ยอันยัปองเตมแส่ใสนตัวเจ้าจะโดยกองได้เจียนดเลยอันยกูใส่ยาได้อุมไม่แบพิดาดูสชนอไมพิดาหลุมบบพิดาเส่ดเสยอัทเทานาเทาสตงกันเดียบ่เนน้าเทาสตงกัทุนเท่านั้นไ่งานพิดาน่ ก Arrow, ูทำไมกูอ่ไมกูกตามอยู่เดเบน่าไปแัวป่นะกูไมโกูแ่ต่ลงมาเพียบูตู้เนี่ยเนี่ตัวพีดับที่ป่าเลยตาเลยแต่ยกซาจะนอนยองเลยหลาับพี่ดยจะเจ้าก่ากูเดี๋กูอยู่ยาได้ไปเนี่ยมาดี่หาป่าแล้วพอนะองแต่เบซาเราเนี่ยก่งดาบีองดาวิสรดิงยาเราแต่ประกาศไม่ราบมาที่ป่าเลยอะไรเงี้ยศาสตรนชวสมาพีด็จะเจ้า ดีอายุสิงดูลูพี่นี่เดยอายุสายละพี่เดียจะจะในในช่องทางที่ป่าเรบบอนเนาะปาลองเมจนนี่ยวิดีโอกูเจนี่เต้นแมนโลยุ่งชีเดยพี่รอจะนี่เดย์ดีวิเชนีโลพี่อาจจะจองเลยจะน้องซานนี่เดยเองมาซานนี่เดยอยาวไปเปรี้ยวเปียไล่เปียตามาที่ป่าเลยอ่พี่เรสรออ่าเจน้อยฟุบบลากล่าฟุบบลากล่ามาหอบบาบูบอนเนาะ เองมาล่านไจนซาี่ไดยกาจะมาเองย่เยอะมูชีแต่ละปีเมตันตะคุณในเนีตยตื่นทาเช่นพี่ป่าเรยบอนนแต่ตัวแม่กจนนอเนอตางาเต็มสาบุพชเดอตางาเส้นเจะนอว่าตาสเจะนอมาเตว่ามาเตะบุษจะนอเบลเคตลมวจะตุยตแต่ลูพเนใเนียบเนาะตุยตูระรบมะหว่าตาซาปีดอยของตาอากายเดอตุยตาเจ้าเ้นเนียบเนาะ ให้จำว่าตาว่าตาเส้นใจสงอัตาที่มาสรงวตาเพชรเดต่มฆมาสรุเมียทรงอัตาที่มาวตาปฏิพิเดว่าตาสรุปแน่ๆลีเดอเอกเอไลน์อัตาเสต๋งเนยอยู่ใกล้หลาเริ่มมีพิษหลาแเพราะนะว่าเพชเด็ดรามาตีบุกเนาะน้องตะคอัตาเส้นเจตาเสนเนาะเจเนาะใจเด็แต่มฆเจตาอีกขุมเมียมยาเนี่ยอสีมียมยาเนี่สุจริเลยสรุมียว่าตาเนี่ยตูเดียบ่าน้องตูสรุปไรเนาะ อายุหรืไก่แดดที่ป่าเดงยงีเอไลดมิยาบบเนาะแต่เชดป่าเนอกจะกว่างาเราซาลุยาเด้าเป็มงากจีจีเนี่ยอายุคนถ้มาสี่เดียยงชะซาลุมยาบบอบอเนาะบที่เเลยนะอาจารย์ตะาตาสิององบ่นซาลุยาด้สิงาบอเนาะงาะกจีจีลยสิเนาะซาลุยาเดดาอเมื่พิเบุอเนาะ ด้วตู้ชีาลาสลมหัพูงวตาซาเราม่เาเมตาเนจรกะเราดีแต่นันนี้กิเมตามาซาบนะอะพเราจะนอมีบ้าดีกามีอะพมีเสนนอมตลนเต้นรูดตุงยังเงี้ยเรืเดีคูชินเดียเต้ตรูปแบบศาบนะอะพเราอาจะช่างเศเรามาเบ้เต้นต้นตัคู่เจริเองมาเสนเะต้รูปตุ่มตโกนี้มาเต้นเนะโกนพิบารเอตอนนี้วิจิวาเดเราบาเบ้มาได้เทียนจันเจริถ้าปีแยกแยกมาพิบาเอ